นิดหน่อยแต่ก็มีเพลงให้ฟังกันนะครับ
ผมก็มาคนเดียว วันนี้ก็มาคนเดียว
เพลงเราก็มีหลายคณะทีเดียว
แล้วเวลา
ถ้าอยากจะฟังคณะอะไรก็ไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะจดหมาย เอาคุณก็มาเหมือนกันเลย
ประสาทอ่อนๆนะฮะ
อ้าวประสาทแข็งก็ไม่ได้เงินแท้
จริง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 
ก็ต้องทำประสาทอ่อนทุกไว้
เออมูนี้เราจะหนักพูดเรื่องปีใหม่หน่อยนะฮะเพราะว่านี่ยังไม่ถึงปีใหม่เลยมันปีเก่า
ปีเก่า
มันเข้าย่างแล้วมันมันก็ปีเก่าจะผ่านไป
แต่คริสต์มาสผ่านไป
คริสต์มาสผ่านไปปีใหม่ก็จะผ่านมาก็จะเริ่มมา
เริ่มมา
ฮะคริสต์มาสเพลงคริสต์มาสร้องไง
คริสต์มาสคริสต์มาสก็อ่า Happy Happy New Year Good luck to me เอ๊ะไม่ได้
ไม่ได้เรื่องอะ
ไม่ได้เรื่องฮะ
จุงกาเบนจุงกาเบนเป็นของเก่านานเนไทยโบราณนานกาเลจุงกาเบนทุกคนเอ้าไปเขาดินนะไปเขาดินไปดูลิงดูหมี
ขาดหมูด้วยนะ ขาดหมูด้วย
อันนี้ วันเอ่อวันคริสต์มาสนี่นะฮะ
ครับ
วันคริสต์มาสนี่ก็เป็นวันประสูติของพระเยซู
ใช่
วันประสูติของพระเยซูถ้าเมืองนอกนี่ตอนดึกๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เขาจะเปิดประตูเปิดหน้าต่างรอซานตาคลอสนั่งม้าเทียมกวางเห็นไหมแล้วมีของขวัญมาแจกมาหย่อนตั้งปล่องไฟที่ตามเมืองนอกนี่เขามีปล่องไฟกันหนาว
อ๋อ นั่งนั่งนั่งอะไรนั่ง
รถเทียมกวาง
น่ะบอกนั่งม้าเทียมกวางมีที่ไหนกัน
คนเราแหมตัวตลกมันก็พูดผิดมั่งแหละ
น่าจะพูดถูกๆบ้าง
แหมรถม้ารถ รถเทียมกวาง
รถเทียมกวาง
มาแจกของขวัญมาอะไรแล้วถ้า
เอาอวยพร
ฮะแล้วท่านที่อยู่เมืองไทยป่านนี้ท่านนึกว่าท่านเป็นเมืองนอกนะครับทำเป็นฝรั่งไปเปิดหน้าต่างเปิดประตูไว้นะครับ
ครับ
ซานตาคลอสจะมาฮะ มันมันจะไม่มารถเทียมกวางนะครับ
มารถอะไรครับ
มันจะมารถปิกอัพครับ
มาแจกฮะ
ไม่แจกฮะเวลาขาไปมันจะมีวิดีโอนะทีวีพัดลมตู้เย็นบางทีเกงในมันยังเอาไปเลยครับ
อ๋อนี่ซันตาขโมย
ฮะ
ซันตาขโมย
อันนี้วันวันเอ่อคริสต์มาส
คริสต์มาส
ปีใหม่ก็เพลงคริสต์มาสก็มีปีใหม่เพลงปีใหม่ก็มี
ปีใหม่สวัสดีปีใหม่แล้วขอเชิญน้องแก้วสนุกสนาน
ดี เออ
<laughs> ถูกไหม
เล่นกับคนก็สบายใจเล่นกับลิงรู้สึกลำบาก
ครับผมก็เบื่อหมูเหมือนกันนะฮะ เก็บลำก็กินหยวกก็ต้องกินทุกอย่างเลี้ยงไม่มีแล้วยัง ยังมากัดเจ้าของอีก
กล้วยก็กินเปลือกกล้วยยังไม่เหลือเที่ยวดิแย่งกระเป๋าเขาตามศาลอีกแม่
เรื่องของลิง
แม่เพลงปีใหม่ก็มีสงกรานต์เขาก็มีเพลง
สงกรานต์
สงกรานต์งานวันตรุษเราชาวพุทธร่วมกันทำบุญเพลงวันสงกรานต์ก็มีแต่ทีนี้วันตรุษจีนก็มีเหมือนกันแต่เพลงไม่มี
นี่ วันสงกรานต์ ตรุษจีนฮะ อ้าวแล้วทำไง
เพลงไม่มีผมก็เลยแต่งเพลงวันตรุษจีนขึ้นมา
แต่งมาแล้วเหรอ
ตรุษจีนแล้วล่ะนี่โชคดีอย่างนั้นไม่เหมือนคนจีนฮะ
อืมตอนนั้น อ๋ออืม อ่าแล้วชา ขอโทษนะฮะ อันนี้เขาเรียกหมูบินนะฮะ
นี่ก็ได้
อันนี้
ตูดจีนเหมือนจีนเหมือนจีนหรือเหมือนพวกล่อวัวกระทิงฮะ
อืมใช่เหมือนเมื่อวัวกระทิงพวกสเปนนู่นนะ
ข้างนี้นะฮะ
อ่าข้างนี้สวยเหมือน
ตูดจีนแล้วละนี่โชคดีแล้วละนั่นแล้วก็เชิญทุกท่านไหว้เจ้า โชคดีแล้วเราโชคดีแล้วเรามารับอ่างเปาทุกคนสินนี้หัวใจตัวทางแล้วก็ให้ทุกท่านเฮงลงขอให้ฐานะสูงส่งขอให้ท่านจงสุขี
ตบมือตบมือ
อี
นี่อะไรครับนี่อะไรครับ
ซออี
ซออี
อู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 
อะไรครับ
ซออู อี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 
นี่อะไรครับอะไรครับ
พินิซิลิน
ไวโอลิน
ไวโอลิน
เออ
อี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 
นี่อะไรครับอะไรครับ
อีไวโอลิน
ติปปั๊บ
ตีตีเต่าตีดีดาวตีดาวตีดาว
นี่อะไรครับอะไรครับ
กีตาร์
กีตาร์
ติงนิ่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 งติงติงติงนิ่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 ง
อะไรครับอะไรฮะ
ติงติงติงขิม
ขิม
เต้าติวเต้าเต้าเต้าตีเดาติวเต้าเต้าตะเคติวติวติวเต้าแควกแควก
อะไรครับอะไรครับ
ตะกรวดครับ
ผมรู้คุณจะพูดอย่างนั้นผมไม่กล้าพูด
ตะกรวดฮะ
ตะกรวดนะฮะ
ตะกรวดครับ
เล่นแล้วลองลองเอากีตาร์ดิกีตาร์
กีตาร์ติงตาดีได้ดีเดวเต้าตาตีดีดีดิวตีดิวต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 ิงติงตีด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 ิงตีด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 ิงตีดีโอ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  โอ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 
ซออี
อีอีโอไอ ทำไมมาเปลี่ยนอีตอนนี้เล่า
ก็ก็มันมัน
อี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 
ซออู
โอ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 ซออีอีอีโออีอี
ซออู้กับซออี้ซออู้รวมกันเนี่ย
ชักชักเลอะนะฮะ
ก็ก็แหมเห็น
ทำไมดนตรีผมมีอยู่สองชิ้นซออู้ซออี้นะอย่างอื่นมีทำไมไม่เอาครับ
คุณมีความสามารถแต่คุณจะให้ผมเล่นก็ได้มาผมเล่นให้ก็ได้
อ่าไหนอ่ะ
คุณหยิบมาเลยกีตาร์ก็ได้
อ่ากีตาร์
กีตาร์มา ติวเตาติวเตาติวเตา
นี่เห็นไหมเสียงเพี้ยนไปแล้ว
ออสออสออสไม่ใช่ออสไม่ใช่ออสคีรีบูนนะออสตลก ออสตลกเล่นกีตาร์เพี้ยน ติงนงติงนงสายหย่อนติงนงสายห้าออสติงนงติงนง
สายสามสายสาม
ติงนงติงนง
สายสามตลาดหมอชิดวงเวียนใหญ่
อันนี้รถเมล์แล้วติงนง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 อีทติงนงติงนงน้องอ้อยติงนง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 น้องอ๋อติงนงติงนง
โทษนะเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวน้องอุ้มมาฮะ
อุ้มหลับแล้ว
อุ้มหลับแล้วแล้วแล้วน้องติ๊กล่ะครับ
น้องติ๊กไม่มา
ไม่มา
น้องติ๊กกำลัง
ถ้าพูดน้องติ๊กแล้วน้องอุ้มไอ้นั่นไหมโกรธไหม
ไม่ไม่ฮะ
โกรธหรือเปล่า
เรื่องอะไรจะโกรธกันทำไมครับ
เป็นสามีภรรยามันต้องไม่โกรธกันผมนี่นะผมนะภรรยาอยู่กับผมผมเลี้ยงด้วยมือด้วยเท้าครับ
ผม คุณพูดไปเล่นไป
ผมเลี้ยงภรรยาด้วยมือด้วยเท้ามาพอมาหือปั๊บยกมือไหว้เลยครับ
แล้วเลี้ยวเลยเท้าอะฮะ
เลี้ยงด้วยเท้าพอเขาฟาดเราก็วิ่งฮะด้วยมือด้วยเท้าครับ
ขนาดนั้นโอ้โหคุณไม่จริงผมที่แน่นอนกว่า
แม่ ยังไง
บอกให้หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะน้องพี่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยหน้าก็จะรู้แหม
แล้วไม่ไง แหม
บอกให้หยุดพูด
ทำไม
ไม่หยุดใช่ไหม
อ่า
ไม่หยุดใช่ไหม
ไม่หยุด
พูดต่อไปเลย เดี๋ยวก็หยุดเขาเอง
แม่ ก็ผมกำลังซักเสื้อในนะนักซักเสื้อในภรรยาครับ
ครับอะไรคุณตกต่ำขนาดนั้นเลย
ก็กลัวไง
น้องไผ่ให้ซักเสื้อชั้นในเหรอ
เออ ซักผมซักเสื้อชั้นในครับซัก
อ๋อ
ไอ้ฟูมาถามเลยไอ้เด้ออะไรซักเสื้อในเหรอแหมเดี๋ยวนี้ซักเสื้อในเมียยังไม่เสร็จอีกเหรอเมียถามเลยแล้วแกอะไรยังไม่เสร็จกันเลยโธ่เสร็จก่อนมึงอีกไอ้เด้อ
ผมมาเลย คนอย่างผมมาเลย
แหม
แม่มีทางอยู่แล้ว
มันมืดนะหมดเวลาหรือยังก็ต้องบอกด้วยนะ
ครับ มืดฮะก็
มันมืด
ก็เรื่องเพลงเนี่ยเพลงของเขาเนี่ย
ฮะฉะนั้นปีใหม่นี้ขอให้ท่านโชคดีกันแล้วกัน
ครับมีความสุข
ฮะก็ทำ ทำผู้ใหญ่ก็ทำตัวอย่างให้เด็กดูให้ดีแล้วเด็กๆก็ดูตัวอย่างผู้ใหญ่ที่ดีถ้าผู้ใหญ่ไม่ดีเราอย่าเอาตัวอย่าง
ครับ ใช่ฮะ
ฮะโชคดีปีใหม่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเออแข็งแรง
แข็งแรงไม่ใช่แข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงถูกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองทุกคนนะครับ
ครับ เอาแล้ววันที่หนึ่งฮะ
รางวัลที่หนึ่งไว้พวกเราถูกกันเองนะฮะ
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่